โอ้โหยสวยจัง
แม่จะเดินแล้วค่ะ โอ้โหมาคน แข็งแรงแต่ว่าล้อข้างหน้ามันจะแบบว่า
เก่งเลย
ตรงสายไฟข้างล่างมันแปลก
อันนี้เลี้ยวเลี้ยวลูก
ๆเอาเลี้ยวไปไหนมาทีเดียว โอ้
โอ้ มารีเลี้ยวได้ด้วยโอ้เก่ง
โอ้ แม่เลี้ยวเองเลยไม่ใช่
เอาแม่เลี้ยวเหรอไม่ใช่ลูกเลี้ยวเหรอ
เอา Marie ถอยหลังหน่อยลูกถอยหลังหน่อยค่ะจะได้ไปไกลๆ นั่งดีๆนะ
เอ๊ะ
นั่งดีๆนะแม่ถอยหลังลงแล้วนะ ลงแล้วนะแม่ลงแล้วนะ โอ้แม่ถอยหลังแล้วแม่ถอยโอ้ Marie เก่งจังเลย โอ้อะไป
ไปเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวไปข้างนอกกัน
อืม
ไป โหนี่ cruise control เนี่ยปล่อยมือเลยเหรอ อัจฉริยะเหรอลูก
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบไหมลูก อืม